สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาดูป้าโอดินทำเมนู สมองวัวทอดของชาวสวิสอิตาเลียนค่ะ ถ้าพูดถึงสมองวัวนะคะ หลายคนอาจจะกลัวจนไม่กล้ากิน แต่ถ้าได้กินแล้วนะคะ รับรองว่าจะติดใจจนไม่อยากจะหยุดกินเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็เอาสมองวัวที่เราซื้อมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นค่อนข้างร้อน ค่อยๆล้างนะคะ ดึงเยื่อหุ้มออกด้วยค่ะ ค่อยๆดึงออกนะคะ อย่าทำแรง เพราะเดี๋ยวจะเละได้ค่ะ เมื่อทำความสะอาดแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ
Vedi praticamente che differenza c'è dopo.
เดี๋ยวพี่ Miao จะมาลอง ปอกลอกหนังมันออกค่ะ ลองดูนะคะว่าจะทำเป็นเหมือนที่ป้าเขาทำหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะคะ อันนี้คือ ทานได้
Qui ce n'è ancora da togliere, guarda questo.
ค่ะ อันนี้คือต้อง
Questo qui devi togliere ancora.
ล อกทิ้งค่ะ โอ้ยเนาะผู้เพิ่นกับพากันสรรหาผ้ากินเนาะอีหลีเนาะ อันฝรั่งนี่ก็ได้ บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะนี่อุ้ย อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่ Miao ลงมาดูป้าเขาทำ
เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สมองวัวพร้อมนำไปชุบเกล็ดขนมปังแล้วค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่เกล็ดขนมปังและนมสดเท่านั้น
เดี๋ยวมาดูวิธีป้าทำกัน
Uno.
ก็จะเอาเนี่ยลงไปจุ่มในนมนะคะ
สมองวัวชุบเกล็ดขนมปังก็พร้อมที่จะนำไปทอดแล้วค่ะ ป้าโอดิลจะใช้เนยนะคะ ในการทอด หรือใครจะใช้น้ำมันพืชก็ได้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆถึงกลางในการทอดนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงอาจจะทำให้ไหม้ก่อนสุกได้ค่ะ แล้วข้างในก็จะดิบ ก่อนที่จะกลับอีกด้านนะคะ เราก็โรยเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติ จะใส่พริกไทยด้วยก็ได้นะคะ หรือใครจะทำตามความชอบของตัวเองก็ได้เลยค่ะ สีสันเริ่มจะดูน่าทานแล้วนะคะ เพื่อนๆและพี่น้องท่านใดที่ดูอยู่ ก็ลองทำตามดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สมองวัวชุบเกล็ดขนมปังทอดของป้าโอดิล กดติดตามและกดไลค์เพื่อดูคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปกินก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย